เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรากลับมากันอย่างรวดเร็วกับนี่นะครับที่หลายๆท่านเนี่ยเรียกร้องกันมาเป็นเวลานานอย่าเพิ่งขำสิลูกเอ้ยหายใจลึกๆหลังจากที่หลายๆคนนะครับเรียกร้องมาเป็นเวลานานนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างซามูไรแปดเนี่ยผมซื้อมาแล้วนะเอ้าผมก็งงเหมือนกันนะคืออันนี้ผมต้องถามพวกคุณกลับนิดนึงและ เฮ้ยอย่าเสียงดังลูกพ่อกำลังถ่ายคลิปอยู่ไป บื้อ เล่นข้างล่างนู่นลืมปิดไฟเดี๋ยวยายเจมด่าอึ๊บโอเค อันนี้ผมต้องขออนุญาตถามหลายๆท่านนะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่ส่งข้อความมาในแชทนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยครับทุกคนคืออ่าพี่ต้อมครับผมซื้อซามูไรแปดมาแล้วครับอยากให้พี่รีวิวว่าข้างในมันเป็นยังไงผมว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ซื้อมากันแล้วโชว์รูปมาให้ดูด้วยทำไมไม่ลองอ่านดูเล่าหรือว่าเป็นเพราะรูปเล่มมันสวยมากใช่ไหมครับไม่กล้าแกะเลยนี่ ผมก็เลยจัดมา นี่เลยครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับเอาไว้อ่านเองนะครับอีกเล่มหนึ่งคือส่งให้กับคนที่คุณรักนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ มันอยู่ไม่ได้หรอกครับวันนี้เนี่ยผมจะไปแบบรวดเร็วนะครับจะพยายามไม่สปอยเนื้อหาอะไรมากเพราะว่าต้องการให้คนได้สัมผัสกับความสนุกของมันข้างในจริงๆแต่ว่า เราจะแนะนำกันอย่างจริงจังและจริงใจมากๆแล้วก็พูดมาถึงขนาดนี้น่าจะมีหลายๆคนเนี่ยตั้งข้อครหานะครับว่าเดี๋ยวนะ อีตอนโยซากุระเองบอกมันออกมาเล่มเดียวก็เลยอ่ามันสนุกเกินไปครับเดี๋ยวจะลงแดงกันก่อนเลยยังไม่อยากรีวิวครับและทำไมโบ <laughs> โบมูไรแปดเนี่ยมันออกมาเล่มเดียวเหมือนกันทำไมเองรีบรีวิวแล้วมันเป็นเพราะว่าซามูไรแปดนั้น วี ไอ พี ยังไงล่ะครับ สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับซามูไรแปดตำนานแปดผู้พิทักษ์เนี่ยผมขอพูดถึงรูปเล่มก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพูดกันตรงๆเลยแม้แต่ผมหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนในเพจนะครับเขาก็ตัดสินใจซื้อกันเพราะว่าเป็น หนังสือการ์ตูนลิขสิทธิ์ by พี่เนทนะครับก็เลยแบบอยากจะอุดหนุนตั้งใจจะอุดหนุนกันเลยล่ะเพราะว่ารูปเล่มเนี่ยเขาทำออกมาดีนะครับมันน่าสะสมนะครับ ด้านในนะครับคุณภาพการพิมพ์นี่คือคมชัดมากๆนะครับรูปเล่มคือสวยงามมากนะครับดูครับมีความโค้งมนสวยงามสุดๆนี่คือกระดาษก็ใช้เป็นกระดาษอย่างดีนะครับดูสะอาดตาและก็สะอาดใจมากๆด้านในนะครับ เป็นแบบนี้ครับด้านในนะครับเป็นสีฟ้าอ่อนไล่สีที่สวยงามมากนะครับเป็นสีฟ้าอ่อนที่เห็นแล้วอ่อนใจนะครับแบบต้องซื้อซะหน่อยแล้วอะไรอย่างนี้เลยครับผมซึ่งคุณภาพรูปเล่มนี่ไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้วส่วนคุณภาพของการแปลนะครับอันนี้เท่าที่อ่านแล้วเนี่ยผมต้องกราบพี่นัททำรงหวังมากๆนะครับที่เป็นคนแปลการ์ตูนเรื่องนี้เพราะว่าพูดกันตรงๆจากใจเลยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมเคยอ่านรายสัปดาห์มาก่อนแล้วเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ผมซื้อจัมป์อยู่บ้างพอดีนะครับแล้วผมบอกตามตรงเลยว่าผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับคือมันคือจะบอกว่าศัพท์ยากมันเยอะเนี่ยมันเป็นการ์ตูนโชเน็นนะครับในนิตยสารจัมป์มันจะมีตัวอักษรฟุริงานะกำกับคันจิอยู่แล้วนะครับคำไหนไม่รู้ก็แค่ไปเปิดดิกอ่านแต่ <laughs> กูยังไม่รู้เรื่องอยู่ดีว่ะ คือต้องบอกเลยว่าตัวการ์ตูนในเรื่องนี้นะครับมันเสี้ยนที่จะพยายามตะเวนหาสรรหาไอ้พวกปรัชญาคำคมข่มกิเลสตัณหาเอามายัดพูดใส่กันเพื่อเท่คือแม่งเหมือนแบบว่าคนแต่งพยายามจะโชว์ให้คนอ่านดูว่ากูเก่งนะเว้ยผมยังคิดไม่ออกว่าเฮ้ยเขาจะแปลออกมายังไงซึ่งเขาแปลออกมาได้ดีมากนะครับ คือสำนวนการแปลเนี่ยก็ดีมากๆนะครับการเรียบเรียงเนี่ยทำมาได้เป็นอย่างดีทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นมากๆเลยนะครับในเวอร์ชั่นไทยเนี่ยดีมาก อย่างนี้อ๋อในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ไม่มีสิ่งใดที่สมบูรณ์แบบ อย่ามองเพียงใบไม้ที่แห้งเหี่ยวแต่ขอให้เจ้าใช้ตาใจมองดูถึงรากใต้ดินที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตยิ่งเป็นสิ่งสำคัญก็ยิ่งอยู่ลับตาซ่อนเร้นด้วยภาพลวงเผยเนื้อแท้ด้านตรงข้ามออกมาให้เห็น ไปให้เหมือนกับท่านเทพยุทธฟุโดเมียวโอผู้ถูกเรียกขานว่าเป็นดาวตกที่สนองทุกความปรารถนา สมแล้วที่ผ่านการฝึกของท่านเทพยุทธฟุโดมาได้ สิ่งที่ข้าอยากทดสอบไม่ใช่ดาบที่ห้อยอยู่ข้างเอวหากแต่เป็นวีรจิตที่อยู่ในใจตั้งหาก และด้วยความที่การ์ตูนเรื่องนี้นะครับเป็นการ์ตูนที่เต็มไปด้วยหลักปรัชญาคำคมข่มกิเลสตัณหาหลักวิทยาศาสตร์หลักศาสนาศาสตร์จักจักศาสตร์อะไรสักอย่างแล้วก็เป็นแนวไฮเทคไซไฟซามูไรย้อนยุควิทยาศาสตร์แอร์ไสยศาสตร์แอร์จะอาเทสเออน่ะเยอะนะมันจะมีพวกคำศัพท์มากมายหลายประเภทนะครับอย่างเช่นแบบนี้ขอบใจที่ช่วยปลด sleep mode ของข้าน้อยออกไม่มีอะไรต้องปิดบังข้าน้อยก็คือหรืออย่างตอนนี้นะครับสุดยอดตัวร้ายที่ฉลาดอัจฉริยะล้ำโลกมากนะครับคือเขาแค่สงสัยพูดอะไรผิดนิดหน่อยนี่คือมึงอธิบายทุกอย่างแล้วบอกแม้กระทั่งจุดอ่อนตัวเองทั้งร่างกาย <laughs> มี Memory Unit คล้ายกระดูกสันหลังที่เรียกว่า K ทั้งหมดคือไซบอร์กดาวดวงเล็กๆที่เทพยุทธฟุโดเมียวโอได้สร้างทิ้งเอาไว้ก็คือลาเกบอล ฮาจิมารุเอ๋ยนั่นคือของที่ข้าน้อยสร้างและหว่านทิ้งไว้ในเน็ตเพื่อให้เด็กๆที่หลงไหลในซามูไรได้ access เจ้าคือคนที่แปดที่ข้าน้อยได้มาพบหน้า รบกวนสอนสั่งด้วยครับท่านอาจารย์ Wonderful Fantastic ยื่นมือไปหาฮายาทาโร่ ใช่แล้วก็เพ่งจิตอธิษฐานถึงรูปลักษณ์ที่สมควรเป็นแบบนั้นแหละ Holder เฉพาะของเจ้า คราวนี้รักษาไว้ให้ดีๆล่ะ ถือว่าเป็นบุญของซามูไรแปดเรามากๆนะครับที่ได้ค่ายพี่เนทนะครับ แอล ซี มาเพราะว่าค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายที่แปลได้สนุกที่สุดแล้วนะฮะสำหรับผมอะดังนั้นเนี่ยมาแปลเรื่องนี้ก็เลยทำให้เราอ่านรู้เรื่องนะครับแต่ว่า ไอ้เรื่องของการที่อ่านบทสนทนาตัวละครแล้วรู้สึกว่ามันโชว์คำคมโชว์ปรัชญาอะไรเยอะแยะและอ่านไม่รู้เรื่องเนี่ย ที่ญี่ปุ่นก็มี feedback แบบนี้แต่มันก็เป็นเฉพาะช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ดังนั้นขอบอกว่าถ้าเกิดใครที่อ่านเล่มแรกแล้วมีความรู้สึกว่ามันสนุกนะครับโอ้โหคุณสอบผ่านฉลุยครับ อีกสี่เล่มที่เหลือเนี่ยคุณจะอ่านมันด้วยความสนุกสุดยอดสุดเหวี่ยงมากๆเพราะว่าช่วงที่น่ารำคาญที่สุดมันก็คือช่วงแรกๆนั่นแหละครับอันนี้เป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวนะครับขอบอกว่า รสนิยมของผมเนี่ยมันใช้ตัดสินอะไรในการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบการ์ตูนที่บทสนทนามันอ่านแล้วสนุกนะครับดังนั้นถ้าเกิดแม่งคุยกันเยินเยอะแล้วประโยคคำพูดมันดูไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสำหรับผมผมก็จะรู้สึกว่ามันน่ารำคาญนะครับ
แม่งโคตรน่ารำคาญเลย เหมือนกับมีแมลงวันเวลาผมทำบาร์บีคิวเนี่ย มันน่ารำคาญอิบอายเลยฮะ
อย่างการ์ตูนที่บทสนทนามันสนุกมากๆก็คือ The Fable นะครับโหดไม่ถามชื่ออันนั้นคือสุดยอดการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่ต่อให้มึงจะคุยกันเยอะขนาดไหนผมก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆไอ้เรื่องเนี้ยเทียบไม่ได้เลยแต่มันก็คนละแนวอยู่แล้วนะครับเอาไปเทียบกันไม่ได้เพราะว่าในนี้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนสไตล์โชเนนแบบเป็นโชเนนยุคใหม่เยอะ โชเนนย้อนยุคใหม่ได้ไหมเออเป็นประมาณแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าเทียบกับข้างๆนะครับ <laughs> ค่ายเดียวกันพี่เนทนะฮะ มองผ่านก้านอ้อบทสนทนาในเรื่องสนุกกว่ากันเยอะเลยครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับมันคนละแนวแต่พูดถึงแค่ว่าด้วยตัวต้นฉบับของมันเองเนี่ยมันน่ารำคาญครับบวกบทสนทนาตัวละครในเรื่องสำหรับผมนะสำหรับผมดังนั้นถ้าเกิดใครหลายๆคนเนี่ย อ่านเล่มแรกนะครับแล้วรู้สึกว่าอุ้ยสนุกนะโอ้โหคุณ สุดยอดอีกสี่เล่มแม่งสนุกสุดยอดมากสำหรับคุณนะครับแต่สำหรับผมนี่คือแม่งน่ารำคาญชิบหายเลยแต่ เฉพาะเล่มแรกนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนนั้นที่เคยอ่านแบบไม่ประติดประต่อแต่ว่าผมจำได้ว่าช่วงช่วงกลางๆค่อนไปทางหลังมันสนุกอยู่นะอืม ดังนั้นถ้าเกิดใครที่อ่านแล้วรู้สึกแบบเดียวกับผมหรืออะไรเงี้ยนะครับสำหรับเล่มแรกก็อยากให้ลองใช้ความอดทนดูแล้วก็ลองอ่านต่อไปเดี๋ยวก็จะพบเจอความสนุกในช่วงต่อๆไปเพราะว่าอันเนี้ยมันถือว่าเป็นการ์ตูนที่สนุกและก็ดีเรื่องนึงเลยนะสำหรับผมนะอันนี้พูดกันตรงๆแต่นี่มันปีไหนแล้วอ่ะเออ คือถ้าจะบอกว่าไม่ให้เปรียบเทียบอะไรเลยมันก็ยากนะอย่างเช่นอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอ่านแล้วก็ต้องมีความรู้สึกเปรียบเทียบกับนารูโตะเลยซึ่งอย่าไปเปรียบเทียบเลยครับผมรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเราอ่านเพื่อจับผิดการ์ตูนเรื่องนี้มันก็จะไม่ happy เท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเป็นผลงานคนเขียนเดียวกันก็ตามแต่นารูโตะมันสนุกกว่าอันนี้เยอะมากอยู่ครับ เนื่องด้วยหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับเออผมขอพูดประมาณนี้แล้วกันส่วนเรื่องย่อนะครับผมรบกวนอ่านหลังปกเลยการได้เป็นซามูไรสำหรับฮาจิมารุเด็กหนุ่มผู้มีร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่เกิดแล้วนั่นคือความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงแต่แล้วก็กลับมีชายปริศนาในร่างแมวปรากฏต่อหน้าเขาซึ่งกำลังใช้ชีวิตอย่างเศร้าหมองจนชะตากรรมเกิดพลิกผันดุจมหัศจรรย์สุดยอดมีปาฏิหาริย์จริงๆเลยบรรควาซามูไร เอส เอฟ เริ่มเปิดม่านสุดยอดจริงๆพระเอกเทพเลยโอเคประมาณนี้นะครับยังไงผมเก็บยันเล่มห้าแน่นอนเพราะว่าแค่รูปเล่มเขาก็ทำออกมาดีแล้วนะครับ คือหมายถึงว่าดีไซน์หน้าปกหรืออะไรแบบนี้เห็นไหมครับมันก็น่าเก็บสะสมนะ เนื้อเรื่องโดยอาจารย์มาซาชิคิชิโมโตะนะครับผู้วาดนารูโตะนินจาคาถาโอโฮเฮของเรานั่นเองแต่ว่าเพียงแต่แก อยากจะเขียนการ์ตูนใหม่นะครับเป็นแนวซามูไรแต่ว่าขี้เกียจวาดแล้วก็เลยมาแต่งเรื่องอย่างเดียวแล้วก็ให้คุณอากิระโอคุโบะเป็นคนวาดนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมรู้สึกเสียดายมากๆก็คือลายเส้นของอาจารย์โอคุโบะนะครับด้วยความที่เขาเป็นผู้ช่วยของอาจารย์มาซาชิคิชิโมโตะเขาก็แบบ รู้สึกว่าต้องแบกรับอะไรยิ่งใหญ่ไว้เขาก็พยายามอย่างเต็มที่นะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะวาดแบบขยันมากนะครับลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะมากซึ่ง มันน่าเสียดายตรงที่ว่ามันเยอะเกินไปแล้วมันดูรกนะดิครับมันน่าเสียดายมากเลยเพราะว่าเรารู้ว่าแกตั้งใจอย่างเต็มที่จริงๆนะครับและเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่อันดับโหล่มาเป็นเวลานานมากๆในจัมป์เนี่ยเขาก็โดนตัดจบไปอย่างน่าเสียดายนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยการ์ตูนที่ไม่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่สนุกนะครับอันเนี้ยมันสนุกใช่มันสนุกแต่มันได้แค่มันสนุกแบบสนุกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับคุณผมจะอธิบายไงดีวะคือ สำหรับผมเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้มันสนุกแบบสนุกโอเคซึ่งอ่ะให้เทียบกับเรื่องใกล้ๆเทียบกับเรื่องมองผ่านก้านอ้อเนี่ยสำหรับผมคือเฮ้ยสนุกมากอะไรเงี้ยแบบโอ้สนุกมากประมาณนี้ครับแต่นี่คือสนุกอ่าอ่ามันก็ประมาณนี้ไม่ห่วยนะครับอันนี้บอกตามตรงเลยไม่ห่วยไม่น่าเบื่อแต่น่ารำคาญมากสำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวทำไมมึงย้ำบ่อยจังเลยคือผมกลัวมากเลยผมรู้นะว่ามันเป็นอ่าความเห็นส่วนบุคคลแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะให้เอาแบบคำรีวิวที่เป็นรสนิยมส่วนตัวของผมเนี่ยมาตัดสินการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้มันมันล้ำเกินกว่าที่คนอย่างผมจะไป จะไปวิจารณ์อะไรมันได้มากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ความนิยมมันไม่ค่อยได้รับความนิยมมันเป็นเพราะแบบว่ายัดเยียดเกินไปคนก็ต่อต้านนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่การ์ตูนที่แบบว่า เออเริ่มต้นแบบโนเนมแล้วต้องฝ่าฟันไปไงมันเหมือนเป็นการ์ตูนที่มันคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอ่ะเออแล้วเหมือนแบบโอ้โหทุกสิ่งอย่างเขาก็พยายามยกยอปอปั้นมันจนเกินเหตุไปหน่อยอะไรเงี้ยคนมันก็จะรู้สึกแบบคาดหวังมากแล้วมันก็เลยผิดหวังอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายนะครับอยากจะบอกว่าซามูไรแปดหรือซามูไรแปดเนี่ยมันคือการ์ตูนที่ดีเรื่องนึงนะครับเป็นการ์ตูนที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างเอาใจใส่มันจะเป็นการ์ตูนที่สนุกและดีได้หากเราไม่ไปคาดหวังอะไรกับมันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยทำในข้อนี้ไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ผมชอบนารูโตะมากๆนะครับย้ำว่าชอบเฉพาะการ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับการ์ตูนที่อาจารย์มาซาชิคิชิโมโตะแกวาดนะฮะดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าในห้องก็จะมีพวกหนังสือการ์ตูนหรือว่าหนังสือนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับนารูโตะอะไรเนี่ยแบบเยอะแยะเต็มไปหมดดังนั้นนะครับมันไม่สามารถแก้ไขได้ในส่วนนี้ของตัวผมเองนะครับก็คือไม่ให้มีความรู้สึกแบบว่าคาดหวังในฐานะที่ว่าเอ้ย <laughs> เรื่องก่อนเขาดีแล้วก็สนุกขนาดนั้นแต่เรื่องนี้นี่มันน่าผิดหวังนิดนึงนะอะไรเงี้ยมันก็ยากครับตัดใจได้ยากเรา move on ยากแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำได้ดังนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนที่ดูรีวิวนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะครับหากคาดหวังในคลิปวิดีโอนี้ว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้หรือว่าผมจะเล่าเรื่องการ์ตูนอะไรแบบนี้ว่าเฮ้ย มันต้องมีสักซีนแหละที่พี่เอามาป้ายยาอะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ยน่าติดตามจังเลยอ่ะเออ โอ้ซีดเลยกู <laughs> ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาป้ายยาอาจจะต้องรออีกสัก สองสาม เล่มแหละอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองซื้อมาเก็บสะสมนะครับก็ เว็บของเนจาวูนะครับแล้วก็เล่มสองนี่น่าจะกำลังตามมามั้งครับเพราะว่าตอนนี้เห็นมีกิจกรรมนะครับ แย่งชิงเล่มที่สองอยู่ แค่เก็บไว้ก็รู้สึกว่าได้บุญแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเดี๋ยวโอกาสหน้าผมคิดว่าผมคงจะเอาไอ้เรื่องนี้เรื่องพวกนี้มา รีวิวให้ดูกันแล้วกันว่าเฮ้ยจริงเหรอมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอสนุกจริงฮะสนุกจริง ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฝันดีนะครับ